ครั้งเวลาที่เกิดรัฐประหารรัฐประหารในประเทศไทย เพราะว่ามันคือความอัปยศ ที่อัปลักษณ์ที่สุดนะครับ แล้วก็พยายามจะสืบค้นไปดูว่าสาเหตุที่มันทำให้เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากอะไรบ้าง ผมพบว่าบทเรียนสำคัญเนี่ยเขาบอกว่า บทเรียนที่ดีเนี่ยมักจะมาจากคนที่เลว สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเหมือนกับว่า ข้ออ้างต่างๆที่พูดถึงเนี่ยทั้งเรื่องของ การทุจริตคอร์รัปชัน การล้มเจ้า การแตกแยกนะครับคือมีปัญหาการคอร์รัปชัน มีปัญหาความแตกแยก มีปัญหาการล้มล้างสถาบันจริงแต่เพียงแต่ว่าไม่ใช่นัยยะสำคัญมากพอที่จะเป็นปัญหาหรือเป็นอุปสรรคต่อประชาธิปไตย สำหรับผมผมคิดว่าถึงแม้จะมีปัญหาเหล่านั้นอยู่ก็ควรจะแก้เป็นเรื่องๆและก็ให้ประชาธิปไตยซึ่งเป็นระบอบใหญ่ที่ดีที่สุดเนี่ยเดินหน้าต่อไปแต่สิ่งที่ผมอยากจะสะท้อนย้อนกลับไปถึงภาพใหญ่ ที่มันยังอยู่ในสังคมไทยก็คือปัญหาระหว่างประชาธิปไตยในอุดมการณ์ กับประชาธิปไตยในความหมายของผลประโยชน์ ผมกำลังอยากจะถามทุกท่านว่าท่านรู้สึกไหมว่า ความหมายประชาธิปไตยเนี่ย มันผูกโยงกับปากท้อง มันเป็นประชาธิปไตยที่กินได้ เพราะอะไร เพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่ของเรา ต้องการนโยบาย เพื่อปากท้องของเราต้องการเศรษฐกิจที่ดีขึ้นซึ่งก็เป็นเรื่องปกติแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยท่านเคยได้ยินคำนี้ไหมครับที่เขาบอกว่า absolute power corruption absolutely ครับ คือ ยิ่งมีอำนาจมาก corruption ยิ่งมาก ผมต้องการจะมองไปข้างหน้านะครับสิ่งที่เกิดขึ้นมาผมคิดว่าทุกคนบาดเจ็บหมดแล้ว มองไปข้างหน้าว่าทำไงให้ปรากฏการณ์นี้มันไม่เกิดขึ้นอีก ไม่เป็นทั้งข้ออ้างและเป็นเหตุผลทางวิทยาศาสตร์และข้อเท็จจริง ทำอย่างไรให้ผู้มีอำนาจที่แท้จริงเนี่ย ไม่เป็นผู้ที่ผูกขาดอำนาจถึงแม้จะมาจากประชาชนเสียเองและก็ใช้อำนาจนั้นในการที่จะเป็นเผด็จการอีกรูปแบบหนึ่งคุณภาพของประชาธิปไตย ต้องสัมพันธ์กับคุณภาพของประชาชนด้วยสิ่งที่ผมอยากเสนอเป็นทางออกก็คือหนึ่ง ระบบการศึกษาของเราต้องปฏิรูปในลักษณะที่จะต้องสร้างโอกาสและการเข้าถึง นะครับ แล้วก็มีคุณภาพมากขึ้นในเรื่องของประชาธิปไตยอันที่สองเนี่ยผมคิดว่ากระบวนการของ การสร้าง เขาเรียกอะไรฮะ วุฒิภาวะทางประชาธิปไตยสำคัญมากแต่สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ย ปฏิวัติรัฐประหารเนี่ย ได้เกิดขึ้นแล้วและผมคิดว่าเชื้อร้ายมันได้ค่อยๆมอดดับไป แต่สิ่งที่มันเลวร้ายและเป็นรากฐานหรือเป็นต้นเหตุเป็นรากเหง้าของสิ่งที่เป็นข้ออ้างที่ทำให้เกิดขึ้นเนี่ย ผมคิดว่าไม่เพียงแต่ยังไม่หมด แต่อาจจะมีแนวแนวโน้มที่จะ เขาเรียกว่าชั่วบูรณาการนะครับ